สิเดินในหญ้าหัดกระดอ
สวัสดีครับเกษตรทฤษฎีใหม่มื้อนี้พาพี่น้องมาเบิ่งสวนทุเรียน ทุเรียนบ่ปลูกบ่หลายแล้วครับทุเรียนเป็นของสาวผู้น้อยเฮาครับเป็นของสาวผู้น้อย เพิ่นเป็นหมอลำอยู่แล้วเพิ่นก็เลยมาให้มาเบิ่งทุเรียนแล้วก็เพิ่นก็ใส่อาหารเสริมทางใบกอแก้วสองเกลือมหัศจรรย์นี่แหละครับ
ผู้จัดการกรุงเทพประกันชีวิต
เป็นสาวผู้น้อย พิกัดนี่ก็อยู่บ้านเกษตรสมบูรณ์ อำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลเฮาครับเป็นทุเรียนดินหินครับ ตัวนี้เป็นหินเกี่ยวกับ บ่เป็นหินภูเขาไฟเลยครับปล่องภูเขาไฟเลยครับแถวนี้ดินหิน เป็นปล่องภูเขาเลยครับผู้น้อยครับเดี๋ยวหวัดดีใหญ่เพิ่นครับ นี่ครับหวัดดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สาวผู้น้อย
ค่ะ เป็นสาวผู้น้อยเป็นดีเจค่ะมื้อนี้น้องเพิ่นมาเยี่ยมนะคะเพิ่นเอาข้าวแก้วมาส่งแล้วก็
ดีเจนำ กอแก้วกอแก้ว
กอแก้วเนาะโอ้ข้าวแก้ว
กอแก้วนาโนอาหารเสริม
โอ้ กอแก้วนาโนเนาะ
ครับ
ค่ะมื้อนี้สวัสดีค่ะเพิ่นเอากอแก้วนาโนมาส่งนะคะเพราะว่าปลูกทุเรียนหินนะคะบ่มีความรู้ในด้านนี้เลยให้น้องชายมาหาเพิ่นเป็นน้องชายนะคะเสถียรเพิ่นเป็นน้องชายแต่ทั้งนี้บ่มีความรู้ในเรื่องเฮ็ดสวน
ครับ ครับ สวน
นะคะแต่ว่าอยากปลูกเศรษฐกิจพอเพียงตามรอยพ่อนะคะมีหลายอย่างนะคะมีหลายอย่างในสวน
ครับ ครับ
มีทุเรียน5ต้นแล้วก็มีอินทผลัม2ต้น
ครับ
นะคะแล้วก็มีพืชผักสวนครัวไว้แต่กิน
นี่นะครับทุเรียนครับ
ก็เลยเอา
เดี๋ยวใหญ่ฝาก ผลงานแน่
ค่ะ
เบอร์โทร
ค่ะ
เพื่อได้ติดต่อสินะ
ก็คือในตำแหน่งจริงๆก็เป็นผู้จัดการภาคบริษัทกรุงเทพประกันชีวิตนะคะแล้วก็เลยอยากเฮ็ดสวนเป็นเพื่ออดิเรกแล้วก็ไว้ถ้ากินนำดูแลนำเวลาจั่งซี้ก็เฮ็ดเบิดค่ะเลี้ยงกบเลี้ยงปลาหมอ
ครับ เรื่องปลาหมอ
แล้วก็มีพืชผักนะคะพืชผักไว้ถ้ากินก็คือ
ครับ
เราอยากอยู่ในแบบตามรอยพ่อเศรษฐกิจพอเพียงก็เลยมื้อนี้น้องชายเพิ่นมาแนะนำเรื่อง
ครับ
ปุ๋ยดีๆให้นะคะ
ครับ ครับ
ก็มีเบิดนะคะแม้แต่ผักบุ้งนา
ครับนี่ผักบุ้งนา
ก็ปลูกกินนะคะปลูกกิน
นี่
มีถั่วมีผักบุ้งนามีทุกอย่างในสวนมีดอกกระเจียวนะคะมีดอกกระเจียว
เรียกผักบุ้ง ทุเรียนอินทผลัมเพิ่นก็ปลูกนี่ครับทุเรียนนี่
ค่ะ
ได้จักปีแล้วนี่ต้นนี่
ตอนนี้ประมาณปีกว่าๆค่ะ
โอ้ปีกว่าก็ถือว่า โอเคแล้วนี่
แต่ว่ามีต้นหนึ่งแล้วค่ะนั่น2ปีกว่านะคะ
เลี้ยงกบพร้อมอยู่นี่
ค่ะ
อินทผลัมก็มี
ค่ะอินทผลัมมี2ต้น
นี่เดี๋ยวไปเบิ่งอินทผลัมครับ
ค่ะมีเบิดนะคะในสวน
นี่เกษตรพอเพียง
นี่ค่ะ
โอ้
2,500เลยค่ะ
2,500 เอ้ย
ค่ะ 2,500ได้มา2ต้น นะคะได้มา2ต้น
อินทผลัมนี่ ใจต้องถึงเด้อครับพี่น้อง
ค่ะ
ใจบ่ถึงปลูกบ่ได้
ค่ะ
มันสิผิดกับเมีย <laughs> สื่อราคามันสื่อนะ
ค่ะ
เอ้ย
นี่ราคา2,500ต้นนี้กำลังลงดินได้ประมาณ3เดือน
ใส่ปุ๋ยคอก
ค่ะใส่ปุ๋ยหมักใส่ปุ๋ยคอก
แต่ว่าให้ดีนี่ บ่อยากให้เป็นแอ่งหม่องนี้คือทุเรียนนี่กัน ให้เป็นหลังเตานิดนึง
กบ กบหลังกบดินขึ้นแม่นบ่คะ
กบหลังเตาทุเรียนเหือนอย่าให้เป็นแอ่งเลาะบริเวณเหงา
อ๋อ
ถ้าฝนตกแล้วตั้งแต่น้ำขังมันเสีย
ค่ะ
ทุเรียนนี่แม่น ปลูกขึ้นต้นนี่ละนี่พอดีนี่บ่ต้องให้เป็นแอ่ง
แต่ว่าต้นนั้นสองต้นสามต้นเนาะก็พยายามสิดูแลจั่งว่ามื้อนี้ก็ขอบคุณน้องชายหลายๆ
ครับ ตัวนี้ก็แมลงเจาะใบดอกตัวนี้บ่มันก็มีอยู่แต่ว่ามีมั่งแต่ว่า ผมสิบ่อันตรายทอบักกินยอด กินยอดนี่คือเพียจักจั่นไร่แดงถ้าได้แดงนี่ก็ท่านฝนเล็งๆสิกะบ่ปานใดส่วนมากเพียจักจั่น
อ๋อ เออ
แม่งมีขาวนี่สิดูน้ำเลี้ยงตอนยอดออก
ค่ะ
นี่มันสิเข้าตอนนี้
แต่ว่าเวลาเพลี้ยจักจั่นเราสิฉีดเนี่ยเวลายอดมันบ่งามแนวนี้ค่ะเราเอาใส่กอแก้วก็น่าจะดีขึ้นเนาะ
กอแก้วก็สีได้แต่ว่าตัวเพียจักจั่นถ้าสิฉีดป้องกันฉีดตอนนี้นี่
ค่ะ อ๋อ
ตอนก็เอิ่นว่าเป็นหางปลาทู เป็นรูปดาบ
อืม อืม
ฉีดพวกกันแมลงก็สิประมาณ2ครั้ง
ค่ะ
ถ้าฉีดตอนนี้
ค่ะ
ฉีดตอนยอดอ่อนๆหางแดงใบแดงแล้วก็ตอนออกมาใบบาน2เที่ยอยู่
ค่ะ ค่ะ
บานโตกัดแมลงนี่บางเที่ยมันบ่หลายเฮาก็บ่ฉีดเพราะว่ายาพวกแมลงปีกแข็งมันกินมันแห้งเนี่ย
อืม ค่ะ
ถ้ามันเป็นซ้ำนี่ก็บ่ปานใดขอให้รักษายอดชุดต่อไปได้
ครับบ่ค่อยได้ฉีดหรอกค่ะดูทั่วดูหยังเพราะว่าอยู่นี่จะเน้นแบบปลูกกินเอง
ปลูกอินทรีย์
บ่ค่ะบ่จั่งว่ามันบ่หรือจั่งซี้บ่มันบ่งามจั่งซี้นะ
เที่ย
<laughs> ก็เลยสิเอากอแก้วมาฉีด
ก็กอแก้วนี่ฉีด
ค่ะ
ทุกอาทิตย์ยามมื้อเช้า
ค่ะ
ฉีดไปประมาณเดือนนึงนี่ก็สิความแตกต่างก็สิเพราะว่ามันต้องกินคู่มื้อหน้าอาหาร
นะคะตอนนี้ก็พยายามใส่อินทรีย์
เพราะว่ามันขาดทางใบ นี่แล้วปุ๋ยคอกนี่
ใส่ปุ๋ยคอกใส่อันนี้ไปค่ะ
ถ้าอยู่รอเหงามันนั่นใส่มือถอนก็ได้ให้มันออกมาทางต้นจักคืบนึงหญ้า
ค่ะค่ะ
เพราะว่าเพื่อให้มันมีอากาศเข้าไปมันแดด
ค่ะ
อากาศนี่เข้าไปลำต้นมัน
ค่ะ
ซอย ปรุงจากแดดเด้มันเป็นปรุงจากชูรสน้ำปลา
ค่ะ ค่ะ
<laughs> นี่ก็ต้นนึงมันว่านี่
ค่ะนี่ต้นหนึ่งนั่นต้นหนึ่งค่ะมีมะละกอมีทุกอย่างค่ะมะพร้าวอิหยังซี้
ครับ นี่ละคือว่าตัวนี้ละ
อันนี้ราคาดีมันจะมีปัญหาตัวนี้
นี่นะคือ นี่เขาเอิ้นว่าท็อปลงในการทุบแหงนี่เกิดจาก เพี้ยจักจั่น ยังมีขาวดูดน้ำเลี้ยง
มันเกี่ยวกับขาดน้ำนำบ่คะนี่
บ่ตัวนี้บ่เกี่ยวตัวนี้เกี่ยวกับเพี้ยจักจั่นดูดน้ำเลี้ยงยอดนี่ละดูดตอนนี้ละ
อ๋อ อ๋อค่ะ
ถ้าบ่มียอดมาเพิ่นออกมามันก็สิเป็นใบบิดใบงอนี่คือจากการตัวนั้น
ค่ะ
ดูแล้วก็สิไหม้ไปบานต่อไปนี่รักษายอดตัวนี้ได้ ตัวนี้ก็สร้างมันกันไกลหนีบออกนี่หนีบช่วงมันแห้งเลย กันไกลหนีบออกช่วงนี้
อืม จ้ะ
บ่ให้มันลามหนีบช่วงนี้ตัวนี้ก็สิมาแทน นี่ละหนีบช่วงมันแห้งนี่ละกันไกลหนีบออกเลย
ค่ะ
แค่นั้นมันก็
ปลูกแล้วก็ตายเคยตายแล้วก็มีก็จั่งว่ามื้อนี้ให้น้องชายนะคะขอบคุณน้องชายหลายๆนะคะ
ครับ
เสถียรเนาะ
ครับ
นะคะที่มาแนะนำให้เอื้อยเพราะว่า
สปริงเกอร์นี่ก็โอเคแล้วนี่ต้นมันใหญ่แห้ง
ค่ะ
หดยามมื้อเช้าอย่าหดยามมื้อแลง
ค่ะ
เพราะว่า ยามมื้อเช้านี่ต้องการกินอาหาร นี่ฉีดทั้งใบไปเลยนี่ประมาณ
นี่แต่ตอนนั้นต้นนี่เหมือนจะตาย แต่ก็ฟื้นขึ้นมาในปีนี้นะคะตัวนี้เหมือนจะตาย นี่
ตัวนี้อยากพิษตัวกรีดต้นนี่ล่ะ
อ๋อ
บ่แนะนำให้กรีดต้นเด้ออยากให้ทุเรียนนี่สิขยายต้นเองโดยบ่ต้องมาใส่มีด
จักเพิ่นไปถามไผแหน่นะคะผู้นั้นบอกมาจังหนึ่งผู้นี้บอกมาจังหนึ่ง
ถ้ากรีดต้นนี่ น้ำเขาย่านเป็นเชื้อรานะทุเรียนนี่สิขยายโตด้วยโตมันเองมันสิแตกบีออกมาเองหรอกมันสิขยายต้นเองบ่ต้องไปกรีด
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
เห็นสวนหนึ่ง <laughs> น่าจะรวยกรีดต้นรอบต้น
โอ้โฮ แสดงว่าได้คู่เดียวกันมาบ่เนาะ
คู่เดียวกันบ่อาชีพเดียวกันบ่ได้ว่าบ่ต้องกรีดเลยทุเรียนต้น
<laughs> ค่ะ
จังว่าช่องไหน YouTube ช่องไหนจังว่ากรีดต้นจังว่า
<chuckles>
มันสิบ่ให้กรีดเลยมันสิขยายตัวมันเองเลย
เออค่ะ
นี่ม่วนนี่เกี่ยวกับบ่แม่นเกี่ยวกับหยังเด้นี่ใบด่างๆนี่
ก็คืออัน
คือตัวพวกหลุดน้ำเลี้ยง มันสิมี 2-3ชนิดอยู่
อืม เขาเอิ้นอันเพลี้ยจักจั่นหรือเพลี้ยแป้งนะคะถ้ากินพวกนี้
เพียจักจันเพียแป้งมันสิมาน้ำกันนั่นล่ะนี่ตัวนี้นี่ คือเพียจักจันดูดน้ำเลี้ยงใบออกมาสิบิด
คือน้องชายใส่ตัวใดค่ะตัวนี้เกี่ยวกับเพลี้ย
ตัวนี้ก็ใส่ยาผงธรรมดาบ่ต้องไปใส่แห้ง
กันเพลี้ยนี่แม่นบ่
กันเพีย
อ๋อ
แต่ว่าเพียงแต่ว่า ต้องฉีดมันถือเวลา
ฉีดเวลาใดบัดนี้
ตอนยอดแดงที่บอกกันล่ะ
อ๋อๆ
แต่ว่าถ้ามาฉีดตอนนี้บ่อยู่ล่ะบ่มีความหมายต้องฉีดตอนออกยอดอ่อนๆบาน
อืม
สองรอบก็อยู่
นี่คล้ายๆจั่งซี้เนาะค่ะนี่คล้ายๆออกยอดแบบ
บานนี้ แม่นๆนี่ออกยอดนี่ต้องฉีดตอนนี้ เพียงว่าถ้าตอนมันออกมาบิดแล้วนี่ก็บ่มีหยังก็ทาใบใหม่บัด ฉีดตอนใหม่
ค่ะ
ก็คือต้นใหญ่ล่ะนี่ตอนตัวมันอ่อนๆนี่มาเบิ่ง
ค่ะ
ฉีดตอนนี้ถ้ามันฉีดก็ได้
มีเบิดค่ะบักกอกน้ำก็มี
นี่ประกอบน้ำ
ค่ะนี่บ่อปลาหมอ นี่บ่อปลาหมอนะคะ
บ่ปอหมอนบ่นี่โอ้
ทอดซุมื้อ
เปิดเบิ่งล่ะ
<chuckles> มันในน้ำบ่เห็นนะคะ
โอ้
หลายอยู่ค่ะหลายอยู่แต่เพิ่นอยู่ในน้ำแต่เพิ่นอยู่ในน้ำเนาะค่ะเนาะ
ไม่ได้เดี๋ยวพี่น้อง โอ้ย ของแท้เลยพี่น้องนะ ปลาหมอเกษตรพอเพียง
น้ำใสสะอาดพอเพียงค่ะ
โอ้ย
หลายอยู่ค่ะแต่เพิ่นจะอยู่ใน
มันอยู่ในบ่อปูน
ไม้อยู่ในไม้ค่ะแม่
จักโตนี่
อยู่นี่ประมาณ10กิโลค่ะตอนแรกแต่ก็กินไปทุกมื้อ
กินไปกูมื้อ
เบิดแล้วก็เอาลงใหม่
เบิดแล้วลงใหม่เอ้ย
ค่ะ มีเดี๋ยวจักหน่อยสิพาไปเบิ่งบ่อกบ
นี่พี่น้องนี่สิว่าสีป้องกันตัวนี่ล่ะสีประมาณนี้แหละครับนี่น้องนี่
ค่ะ นี่เริ่มฉีดได้เนาะค่ะเนาะนี่
สีได้นี่
นี่
สีได้เป็นยาผงยาหยังบ่ต้องใส่ยาแห้ง
นี่ตัวนี้ นี่ล่ะค่ะสาเหตุที่บ่ให้บ่ใหญ่จักเทื่อปลูกทุเรียนก็คือเวลายาวมาก็หักออก
นี่นะ นี่คือหักนี่ก็คือตอนปงหยอดมา
ค่ะแล้วก็ขึ้นใหม่อยู่เลย
หยุดสีน้ำเลี้ยงนี่ล่ะว่านี่กันไกรหนีบออกมันแห้งนี่
นี่ แบบนี้เนาะค่ะ
สีออก นี่กันไกรใส่กันไกรหนีบออกนี่
ค่ะ
มันก็สิเป็นหยอดของมันมาง่าย
แต่ตอนนี้2ปีแล้วค่ะ
ทุเรียนนี่สิบ่ตายง่ายปานใดเด้
2ปีละ2ปีสิเข้า3ปีแล้วมั้งนี่แต่ว่ามันบ่รู้จักวิธีการรักษา
คือตัวนี้ล่ะสีทางใบ บานทั้งลุ่มกับสีบริเวณช่วงต้นพุ่มเลย
ค่ะ
สีไปเลยรอเหงามันลงดินช่วยปรับปรุงดินความชุ่ม
คือเรามีวัชพืชใกล้ๆแนวนี้ค่ะมันจะผิดบ่คือเป็นขิงเป็นหยังนี่
บ่ผิดบ่ผิดขิงบ่ผิดมันอยู่ไก่เหงาซอยความชุ่มของแปลง
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
เพราะทุเรียนมันใหญ่แล้ว
อืม
นี่ ถ้ารักษายอดได้ใบออกมาต่อไปสีใบมันสิออกมาแบบนี้สีเขียวงามเลยถ้ารักษาสุดนี้ได้สุดต่อไปก็ รักษายอดให้ได้
ค่ะ
ถ้าเฮารักษายอดสุดแรกบ่ได้ สุดต่อไปก็45มื้อสิมาแทนตัวนี้คือ
นี่ล่ะค่ะเพิ่นเป็นช่วงอากาศร้อนว่าหั้น
อากาศร้อนตัวนี้บ่เกี่ยวกับอากาศ
แม่น อืม
ดูดน้ำเลี้ยงโดยเฉพาะเลยเพียจักจั่น
อืม
เพียไฟไล่แดงนี่เพิ่นนี่ดูดน้ำเลี้ยง
แหมห้าวขนาด
นี่ออกมาใบบิดแล้ว
เต้นดองๆอยู่พู้น
แม่นนี่ออกมาใบบิดแล้วนี่
<chuckles>
ก็บ่เป็นหยังหารอบใหม่
ค่ะ
มันเป็นรอบของมันแต่ละรอบ โอ้ยเอาดงได้ปลาเข็ง ปลาเข็งถือฝน <laughs> ฝนตกลิ้น
ม่วนหลายค่ะม่วนเล่นน้ำถ่ายน้ำให้ค่ะเน้นความสะอาด
ครับ
หลายนะคะพุ่น เพิ่นก็หาว
เดี๋ยวไปเบิ่งบ่อกบ
ภาษาของเพิ่นค่ะไปเบิ่งบ่อกบนะคะ
เพิ่นเฮ็ดเกษตรผสมผสานนะครับ
ค่ะ
พื้นที่น้อยๆก็เฮ็ดได้ครับปลูกหยังก็ได้ครับปลูกทุกอย่างที่กินกินทุกอย่างที่ปลูก
ตำลึงก็สวยนะ <chuckles> มักปลูกค่ะบ่มีเวลา
ครับ
ไปหาขายแต่ประกันแล้วแต่ว่าก็สิเฮ็ดหลายก็บ่ได้มีเวลานะคะ
นี่ละเกษตรผสมผสาน
แต่ก็มีกินนำหมู่นะคะ
บอกกบ นี่บอกกบแล้วพี่น้อง
มาทางนี้ค่ะมาทางนี้มาทางนี้
โอ้ยเด็กพี่น้องบอกกบ
เพราะว่า
โอ้ยนี่ ปวดง่ายเลยตอนนี้
ใหญ่แล้วค่ะพอต้มแล้วเด้
พอต้มใส่ผักกระแยงแล้ว
<laughs>
ครับโอ้อยู่นี่จักร้อยตัวนี่
อยู่นี่500ค่ะ
500
ค่ะ พุ่น
นี่เหรอ
เดี๋ยวสิ
ประมา
เดี๋ยวเอื้อยสิอันนั้นเปิดนี่ให้เบิ่ง
ณถ้าเป็นประมาณ เดือนกว่ามั้งนี่กบ
ค่ะเดือนกว่าลองเบิ่งต้นเดือนนั่นค่ะ
นี่เอ้ยพี่น้องเห็นบ่
กองอยู่พุ่นค่ะ
ปาด 500ตัว
ค่ะ
เอ้ย
แต่ว่าตอนนี้เขาก็จะมาพักให้เพิ่นมาอยู่ทางนี้นำแหน่เพิ่นกัดกัน
นี่ล่ะที่ว่า นี่น้ำขอบมันนี่นะ ถ้าอยากให้มันกบบ่แห้งนี่คือเอาดินทรายมาห้อยรอดนี่นะนี่
ค่ะมันดินดำนี่ล่ะค่ะบาด
ดินทราย ดินดำมันอยากแห้งถ้ามันฝนบ่ตก
เบิ่งมาตัวนี้
พี่น้อง โอ้ย <laughs> นั่งอยู่โคจิเคเลย เลี้ยงไปเลี้ยงมาสิบ่อยากคือ
เพราะ
เอาว่า
ก็เอาว่าบ่อยากกินแต่ว่าเวลาเพื่อนเพิ่นมาก็
แม่นอยู่
ค่ะไปแต่ต้อนรับหมู่
บ่ต้องใช้พื้นที่หลายนี่ครับ
นี่ค่ะคืออันน้องชายอันคือเอื้อยปลูกบักนาวไว้จังซี่ก็ฉีดได้เนาะ
ได้
กอแก้วนี่ฉีดได้เนาะ
แม่น
ค่ะ นี่
แนวฉีดได้เบิดกูยาง
ฉีดบักนาวนี่
นี่
บักนาวเอื้อยก็มีนี่เห็นบ่นี่
บักนาวพันธุ์นี่นะพันธุ์ได้เป็นดกพิเศษ
ค่ะ
เบิ่งใบแล้วไหม
บ่ฮู้คือกันค่ะซื้อมาแต่ตลาด
แม่น แป้นนะบ่แป้นดกพิเศษกับพิจิตร
สุกแล้วนะ
มันสิแป้นดกเพราะว่าแป้นดกมันสิทนโรคแท่งเกลือบ่เข้า
ค่ะ นี่คือพวกนี้ก็ฉีดได้เนาะ
สิได้เบิด
ค่ะ
แก้วมังกร
มะยมฉีดมะยมฉีด
แก้วมังกรก็สีได้ บักพร้าวสีได้เบิดอยู่หั่นน่ะ
อ๋อ
สีได้ทุกอย่าง ของเฮากิน ข้างหลังมันก็เฮ็ดเป็น
รีสอร์ทน้อย
รีสอร์ทหน่อยนะครับข้างหลังบ้านนี่โอ้ย
พักเพื่อนเวลาสังสรรค์พักเพื่อน
แม่น ตายแฮง
<laughs>
ต้นซ่อนดินเนาะ
ค่ะ
ปลูกทุเรียนนี่แม่น
นี่ค่ะเพิ่นลงหอมเปรย์หอมหยังเด้เดี๋ยวแนะนำกอแก้ว
ปลูกทุเรียนนี่แม่งงามคักดินแบบนี้
แม่นบ่คะ
ธาตุอาหารดินภูเขาไฟดินอันนี้มันแห้ง มันหลายๆกว่าเขานะ คิดเบิ่งแถวเฮานี่ปลูกสะแหน่ได้ ดินทรายซะแท้ๆปลูกบ่ได้ ถ้าปลูกสะแหน่ได้นี่ดินนี่บ่ต้องถาม
พิษแต่ขาดประสบการณ์นะคะเนาะก็ขาดนะอยากขาดน้ำนี่ล่ะเป็นดินไก่ภูน้ำจะอึดแน่
นะ แต่ว่าถ้าผู้ใดเจาะถึกน้ำก็ถึกตาน้ำก็แห้ง
ค่ะนี่ของเอื้อยนี่แห้งอยู่แค่สักเก้าเม็ด
เว้ย
สิล้างบ่กบบ่หยังอยู่นี่
แม่น นี่มันติบักนาวหน่วยมัน แป้นดกพิเศษแล้วเบิ่งหน่วยนี่ผิวงาม
<laughs> ค่ะ ใหญ่แห้ง
สีได้เบิด
นี่เดี๋ยวนี้ก็เริ่มมาใส่อันจังว่าที่ได้กินเนี่ยค่ะเริ่มมาใส่ปุ๋ยคอก
ปุ๋ยคอกนี่มักแห้ง
นี่ชะอมชะหยังนี่ปุ๋ยคอก นี่ค่ะ กำลัง
ผักติ้ว
ตามมาแต่ภาพฝัน <laughs> มีเบิด
มันขึ้นมาเพราะเพียงยาวตัดหยอดลง บ่ให้มันขึ้นสูง
ค่ะ ค่ะ
กินง่ายผักติ้ว
<coughs>
ดินงานซ่อนแห่งดับปื้อๆเลย ดินภูเขาไฟเลย ดินภูเขาไฟ
ค่ะที่ภูเขาไฟกล้วยก็งามบักม่วงก็งามค่ะปลูกหยังก็งามอยู่
แต่ว่าดินแถวนี้สำหรับปลูกทุเรียน
นี่ค่ะบักม่วงก็งาม
เป็นดินภูเขาไฟแถวนี้สำหรับปลูกกันทุเรียนนี่ เขาต้องงดคู่มือ เพราะว่าอัตราแห้งอัตราซุ่ม
แม่นอยู่ค่ะเพิ่นเป็นดินแห้ง
ดินแห้งไว้จากที่เขาเว้นมือ
จังว่า
ถ้าเฮาหนาแล้งนี่เฮาบ่ต้องเว้นงดคู่มือ
แม่นอยู่
ขอให้ความซุ่มได้ทุเรียนนี่
น่าจะได้แบบนั้นค่ะเพราะว่าเพิ่นไปฟังเขามาเพิ่นว่า2มื้อจังหด3 มื้อจังหด
สองมือมันอยู่ที่พื้นดินเฮา
อ๋อ
มันอยู่ที่พื้นดินเฮาถ้าดินเขาซุ่มเขาก็สองมือสามมือบานดินเฮามันเป็นดินแห้งเร็ว
ค่ะ ค่ะ
น้ำผ่านเร็วเฮาต้องหดคู่มือ
ค่ะ ค่ะ
ได้กินแท้
ค่ะ
งามพร้อม
ขอบคุณน้องชายหลายๆค่ะคือสิมีเท่านี้แหล้วเนาะมื้อนี้เนาะ
ครับ ครับครับคลิปนี้ก็ขอจบเสียซ้ำนี่ล่ะฝากผลงานแหน่จักหน่อยก่อนสิจบ
มีมะม่วง ค่ะ ค่ะ ฝากกับคือผู้ใด ก็ติดต่อน้องเสถียรล่ะค่ะหรือว่า
บอกให้เบอร์โทรไปเลย
ค่ะ0810704425ดีเจสาวผู้น้อยหรือว่าผู้จัดการอุ่นค่ะ
อาจารย์อุ่นขายประกันก็ได้
ผู้จัดการอุ่นกรุงเทพประกันชีวิตค่ะ
สิจ้างมาล่ำก็ได้
ช่วงนี้ หรือว่าเป็นหมอลำกับอุ่นเรือนพันธุ์บุภา
ครับติด
ลูกศิษย์ลาคุณแม่ทองแปนพันธุ์บุภา
เพิ่นก็มีซองนำอยู่ครับฝากซองนำก็ได้
ค่ะมีช่องอยู่
ครับ
นะคะ
ซองอุ่นเลียนพันบุผาเนาะซื้อซอง
ค่ะก็เป็นหมอลำน้องใหม่ไปใหม่ท่อนปลายเนาะค่ะแต่ว่าก็อยากสืบสาน
ครับครับ ครับ
อนุรักษ์ประเพณีอีสานเฮาไว้
ครับคิด
เพื่อจะได้สืบสานให้ลูกให้หลานเบิ่งนะคะแล้วก็ใจมักเป็นหมอลำกล
ครับ
จั่งได้ไปขอเป็นลูกศิษย์คุณแม่ทองแปน
ครับ
นะคะแต่ว่าก็ งานหลักจริงๆก็คือกรุงเทพประกันชีวิตดูแลลูกค้ามา15ปี
ครับ
ตอนนี้ก็มีทีมงานอยู่ประมาณ30คน
ครับ
30คนค่ะแต่ว่าก็ดูแลด้วยหัวใจเนาะ
ครับ
จั่งได้ประสบความสำเร็จก็พอได้ไปได้มากับกรุงเทพประกันชีวิตค่ะ
ครับคลิปนี้
ตอนนี้ขอบคุณ น้องนะคะเสถียรแก้วพิทักษ์เนาะ
ครับ ครับ ครับ
นะคะที่เป็นน้องชายเป็นญาติทาง
ทางพอ
ตาทางพ่อนะคะก็เพิ่งแล้วจากงานศพน้องก็เอากอแก้วลงมาส่ง
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็มาแนะนำเอื้อยในเรื่องปลูกทุเรียนนะคะเพิ่นมีประสบการณ์ก็ขอขอบคุณน้องชายหลายๆค่ะเสถียรแก้วพิทักษ์ขอบคุณหลายๆค่ะ
ครับสวัสดีครับขอบคุณครับที่ให้ชม เยี่ยมชมแปลงทุเรียนเล็กๆน้อยๆ เกษตรหลังบ้านเกษตรพอเพียงครับคลิปนี้ขอจบซ้ำนี่แหละครับสวัสดีครับเกษตรทฤษฎีใหม่ เป็น สินค้ากอแก้วเอามาสีดทุเรียนครับ มื้อนี้เอามาส่งแล้วเดี๋ยวมา อีกจักเดือนหนึ่งจังมาส้มผลงานครับ
ค่ะขอบคุณน้องหลายๆค่ะ
ครับ ครับ